สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเตรียมค้อนเตรียมค้อน เอามาทำอะไร จะมาบอกเพื่อนๆว่าวันนั้นที่ทำแขกทำรีวิวใช่ไหมที่บอกว่าไปซื้อของมาแล้วไปซื้อปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบนี้มา2ตัวนะ2ตัวนี้เกือบ20ยูโรอ่ะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้แขกก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูว่าคนอิตาเลียนส่วนมากเขาใช้หมึกอย่างนี้มาทำกินแบบไหนเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นแขกขอไปล้างหมึกให้สะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆมาดูอันนี้ก็คือหมึกที่แขกล้างมาสะอาดแล้วเนาะ ล้างมาสะอาดแล้วเพื่อนๆดูเห็นเป็นตัวใหญ่ กลัวกันไหมเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่มากนะเนี่ยตัวใหญ่มากแต่ถ้าเป็นบ้านเรานะเขาจะเรียกว่าเป็นหมึกสายหรือเปล่าแต่บ้านเรามันจะมีตัวเล็กๆเนาะที่เขาเอามาทำยำใส่ตำส้มตำอะไรกันประมาณนั้นเนาะแต่อันนี้มันตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆอันนี้ตัวใหญ่มาก2ตัวนี้แขกซื้อมาเนี่ย ซื้อมาเกือบ20ยูโรนะคะเกือบ20ยูโรอ่ะ ที่อิตาลีเขาคนอิตาลีเขาจะเรียกว่าปูริโปปูริโปนะคะเพื่อนๆแล้วก่อนทำคือเราก็ต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะก่อนอื่นเราต้องตั้งหม้อน้ำก่อนนะตั้งหม้อน้ำต้มทิ้งไว้ก่อนพอน้ำเดือดแล้วนะเราก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงในหม้อต้มน้ำอันนี้แขกต้มน้ำไป ตั้งหม้อน้ำไว้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปในน้ำหม้อต้มเนาะทีนี้หมึกอันนี้ถ้าหากว่าเราเอาไปต้มเลยมันจะเหนียวเพื่อนๆเนาะมันต้องมีวิธีทำเนาะมันต้องมีวิธีทำแบบไหนอันนี้เนาะ อันนี้แขกจะเอามาทุบเนี่ยพื้นอันนี้แขกล้างสะอาดแล้วนะมันต้องใช้ทุบกับไอ้พื้นที่เป็นปูนหรือเป็นเขียงที่แน่นๆนะเพื่อนๆแขกก็จะใช้ค้อนแบบนี้ค้อนสำหรับทุบทำอาหารเนาะ เขาบอกว่าถ้าเวลาจะทำไม่ให้มันเหนียวนะเราต้องเอามาทุบมันก่อนเพื่อให้มันคลายอ่ะมันเหมือนกับเวลาเขาบอกว่าเหมือนเส้นมันยึดนะแล้วมันจะเหนียวเพื่อนๆนึกออกไหมคะนึกออกไหมเขาบอกว่าต้องเอาค้อนมาทุบหรือว่าถ้าเป็นเมืองไทยไม่มีค้อนแบบนี้จะใช้สากกระเบือหรืออะไรของเรานะก็ว่ากันไปนะทุบแขกก็จะเอามาทุบอย่างนี้ก่อนนะเพื่อให้มันคลายเส้นเวลาต้มมันจะได้ไม่เหนียวนะคะเพื่อนๆ คือไม่ต้องไปทุบมากนะทุบแค่แบบว่าอย่างนี้ แค่พอให้เขาคลายเส้นพอนะ อย่างนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ทุบก่อนเดี๋ยวมันเหนียวมันต้มนานแล้วมันก็ทานไม่อร่อยนะเนี่ยต้องทุบให้มันคลายเส้นออกมาเพื่อนๆ สงสัยเสื้อผ้าก็จะหอมไปด้วยกลิ่นหมึกอันนี้แหละ ว่ากันไปนะเพื่อนๆเนี่ยแขกก็จะทุบไว้ ทุบให้มันคลายเส้นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ยทุบแล้วเดี๋ยวค่อยนำไปต้มเนาะ เดี๋ยวค่อยนำไปต้มเอาทุบอีกตัว ต้องทุบให้มันคลายเส้นออกมานะเพื่อนๆไม่งั้นเอาไปต้มแล้วมันจะเหนียวมันจะทานไม่อร่อย ถ้าเราทุบแบบนี้ก่อนนะมันต้มใช้เวลาไม่นาน แล้วมาทำกินมันก็อร่อยบางคนก็ไม่รู้วิธีทำเนาะ บางคนก็เอาไปต้มแล้วบอกโอ้ยมันเหนียวกินไม่ได้ก็ต้องรู้วิธีทำของมันด้วยเนาะเพื่อนๆน่ากลัวเนาะ กลัวกันไหมเนี่ย โอเคแขกก็ทุบได้ที่แล้วเนาะทีนี้รอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน ตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน ทุบเสร็จแขกก็จะเอามาล้างอีกทีนึง เอามาล้างให้มันสะอาด แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีต้มกันต้มแบบไหนเอาวิธี ก่อนต้มก็มีวิธีก่อนจะลงต้มก็มีวิธีอีกนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาดูกัน มาดูนะเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูอันนี้คือหม้อต้มน้ำแต่ต้มน้ำไว้แล้ว เปิดไฟนะ นี่หม้อต้มน้ำไว้แล้วก็เริ่มจะเดือด เนาะ แขกขอตั้งกล้องนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวแขกจะทำไม่ถนัด แขกก็จะใส่เกลือลงไปนะคะจะเป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆแบบนี้หรือจะเป็นเกลือแบบไหนก็แล้วแต่แบบที่เรามี เกลือก็อย่าไปใส่เยอะนะคะ แล้วก็จะใส่ พริกไทยค่ะ จะเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวก็ใส่ลงไปแต่อย่าไปใส่เยอะ แล้วคนอิตาเลียนบางคนนะเขาต้มเสร็จแล้วนะน้ำที่ใช้ต้มหมึกนี่เขาจะเอามาดื่มด้วยค่ะเขาบอกมันมีวิตามินเยอะนะคะ แต่ทีนี้แขกไม่ดื่มนะแต่สามีแขกเขาชอบดื่มกับน้องชายกันนะเขาดื่มกันบ่อยๆเขาบอกมันจะหวานมันมีวิตามินเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยหม้อน้ำก็เดี๋ยวรอให้หม้อน้ำเดือดรอให้หม้อน้ำเดือดก่อน โอเคเพื่อนๆตอนนี้หม้อน้ำก็เดือดพล่านเลยนะอ่ะทีนี้แขกยกกล้องขึ้นมาเนาะมันก็อาจจะสั่นๆเขย่าหน่อยนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องดูกันอะ แล้ววิธีต้มแบบไหนเราหยิบหมึกมาใช่ไหมน้ำที่เราต้มเดือดแล้วก่อนที่จะต้มนะไม่ใช่เอาหมึกใส่ลงไปเลยนะเพื่อนๆเขามีวิธีต้มนะเรามาดู หย่อนหมึกลงไป หย่อนลงไปอย่างนี้แล้วก็เอาขึ้นมา หย่อนลงไปอีก อ้าวแล้วก็เอาขึ้นมาทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 3-4 รอบนะคะ ทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 3-4 รอบเอาขึ้นมา แล้วก็เอาขึ้นมานะหย่อนลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาหย่อนลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วถึงปล่อยต้มลงไป เอามาอีกตัวหนึ่ง เขาให้ใช้วิธีอย่างนี้นะไม่ใช่ต้มลงไปทั้งตัวเลยนะ เอามาตัวนี้ อ้าวหย่อนอีก อ้าวดึงขึ้นมา ให้เขาสะดุ้งน้ำก่อนว่างั้นเถอะ อ้าวหย่อนลงไป แล้วก็เอาขึ้นมา เห็นไหมเห็นไหม เรือกล้องโยกเยกเลยนะเพื่อนๆ อ้าวหย่อนลงไปแล้วก็เอาขึ้นมา อ้าวหย่อนลงไปแล้วก็เอาขึ้นมา เนี่ยแล้วก็ปล่อยต้มทิ้งไว้อย่างนี้นะประมาณ20 นาที นะเพื่อนๆเนี่ยต้มทิ้งไว้อย่างเงี้ยหาฝาหม้อมาปิดนะแล้วก็ถ้าน้ำช่วงที่เราใส่หมึกลงไปเรายังไม่เบาไฟลงมานะให้น้ำมันเดือดก่อนพอน้ำเดือดปุ๊บเราเบาไฟลงมาใช้ไฟปานกลางไม่ใช้ไฟแรงแล้วก็ปิดฝาหม้อแย้มไม่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวน้ำมันจะล้นออกนอกหม้อสกปรกนะคะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ปิดฝาหม้อต้มทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีว่าเขาไปทำกินยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะวางกล้องก่อนชักจะเมื่อย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม ก่อนต้มก็ต้องล้างให้สะอาดนำไปทุบก่อนเพื่อให้เขาคลายเส้นนะคะเส้นที่เขายึดไว้อะไรไว้นะ แล้วก็ ทุบเสร็จนะแล้วก็เอาไปล้างให้สะอาดก่อนต้มต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปใส่พริกไทยลงไปแล้วหย่อนหมึกลงไปแล้วดึงขึ้นหย่อนหมึกลงไปแล้วดึงขึ้นหย่อนลงมาแล้วดึงขึ้นแล้วถึงใส่หม้อต้มไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันหลังจาก20 นาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้แขกพาเพื่อนๆมาดูก่อน อันนี้ผ่านไป10นาทีแล้วนะ ต้มผ่านไป10นาทีแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันน่าทานไหมเนี่ย ดูนะ ดูนะ เนี่ย ตอนนี้ต้มผ่านไป10นาที 10นาที น้ำของสีหมึกก็จะเปลี่ยนไป แต่บางคนนะที่แขกบอกไปแล้วนะว่าน้ำไอ้ที่เขาต้มเนี่ยค่ะ เขาไม่ทิ้ง เขาใช้ดื่มนะคะ เขาบอกว่ามันมีวิตามินเยอะนะคะ สามีก็ชอบดื่ม แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำสีมันเปลี่ยนไป มันก็เหมือนกับปลาหมึกเรานะคะ ปลาหมึกเราบ้านเราอะเนาะที่เมืองไทยอะ เวลานั่นเขาบางคนเขาก็จะลอกเปลือกสีม่วงๆนี้มันออกนะคะ น้ำมันก็จะไม่เป็นสีออกม่วงๆเนาะ อันนี้เราต้มไปใครจะลอกออกก็ได้ไม่ลอกออกก็ได้นะ อันนี้ต้องต้มทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อนๆ มันยังไม่ได้ที่เนาะ เนี่ยพามาดูก่อนเนาะ เห็นไหมคะ โอเคนะเพื่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำปรุงอาหารอีกทีนึงค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เนาะ แขกก็ต้มมาจนได้ที่แล้วนะ การที่เพื่อนๆจะดูว่า เอ๊ะ มันนิ่มหรือยัง เหนียวอยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เพื่อนๆนะลองหามีดหรือกรรไกรนะ ตัดตรงเนี่ยขามันเนี่ย แล้วเอามาชิมดูว่ามันได้หรือยังก็ได้ค่ะนะคะ เนาะ บางคนต้มไปแล้ว เอ้า บางทีมันยังไม่นิ่มหรืออะไร มันยังเหนียวอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้มต่อไป ก็ลองตัดตรงขามันมาชิมดูนะคะ เนาะ อันนี้แขกก็ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวก็จะไปตัดเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เทน้ำออกก่อนเพื่อนๆ เอาหมึกออกจากหม้อก่อน ค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้แขกก็ตักออกมาจากหม้อต้มแล้วนะ ทีนี้เขายังร้อนอยู่ แขกก็จะปล่อยให้เขาเย็นสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อไปเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนาะเพื่อนๆ แขกก็คลิปนี้เอามาสอนวิธีต้มหมึกแบบนี้ก่อนเนาะ ว่าต้มแบบไหนไม่ให้เหนียวนะคะ เพราะแขกเห็นหลายๆคนที่เขาต้มมาแล้วเคยบ่นเหนียวกันอะไรกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทำคลิปนี้ไปก่อน เอาวิธีต้มไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแขกจะมาทำให้ดูว่าเอาไปทำอะไรกิน หมึกอย่างนี้พอต้มออกมาเสร็จแล้วสามารถเอาไปทำได้หลายเมนูนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคนอิตาเลียนเขาชอบทำแบบไหนอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้เอาวิธีต้มไปก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ